ดีครับพี่น้องอยู่กับผมเอกชัยโชคดี มาดู rocky ครับ rocky สองสี่ไหวไม่ไหว โอ้ งานเข้าเลยพี่น้อง ครึ่งล้อครับ โอ้ลื่นน้ำนี่ไม่ไปครับโอ้ กูเบต้องเคลียร์แล้ว โอ้ ป่านกแก้วไม่ล็อกครับงานเข้าเลยวางยาตัวเองครับพี่น้อง จะได้หรือไม่ได้ครับ พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้น โอ้ งานเข้าครับไม่ไปครับ งานเข้าเลยครับทีนี้พี่น้องเอ้ย ไมโครก็ต้องมาเอาดินเละออกก่อนครับดินโคลนครับพี่น้อง โกเบสองร้อยครับ ได้ไหมครับจังหวะนี้มาดูกันครับ ตอนนี้ครึ่งล้อแล้วนะครับ ได้ได้โอ้โห ไม่มาแล้วครับ งานเข้าเลย มาดู rocky อีกคันครับพี่น้อง รอไม่ไหวครับ ขอยกก่อนเลย อ๋อดูฝั่งนู้นครับ โอ้ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว โอ้ไปแล้วเว้ย เรียบร้อยครับ โอเคครับ ยกได้แล้วทีนี้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูคันนี้ยกครับ <laughs> ยกไม่ขึ้น อ่ะคันนี้ดีกว่า โอ้ คันนี้ก็ยกแล้ว โอ้ดินโคลนไหลลงมา อันนี้ก็ ปลอดภัยดีครับเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับจากเพจ สุรินทร์ไฮโซสวัสดีครับ